รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกสาม ความทุกข์ใจของผู้ถูกรางวัลที่ สวัสดีครับวันนี้ห้องเรียนชีวิตผมออกจาก ที่พัก เวลาตีห้าสามสิบนาทีเพื่อเดินทางไปรับเพื่อนทนายใจดี เดินทางไปที่ศาลแขวงพัทยารับฟังคำสั่งหรือคำพิพากษาของศาล ในคดีลอตเตอรี่สิบสองล้าน ที่ทุกท่านคิดว่ามีแค่คดีของครูปรีชาและหมวดจรูญแต่ยังมีอีกหลายคดีที่ไม่เป็นข่าว รับท่านทนายใจดีขึ้นรถแล้วมุ่งหน้าสู่พัทยา ดูวิวไปเรื่อยๆ ถนนที่สวยงาม โล่งสบายขับรถ ชิลๆ ถึงพัทยาก็แวะร้านอเมซอน หากาแฟ ร้อนๆ เพื่อเรียกสติและ ความกระชุ่มกระชวยของชีวิต เพื่อปฏิบัติหน้าที่ และดำเนินการ ตามหน้าที่ เช่นเดิมครับวันนี้มากับทนายจิรพจน์พิลาจันทร์ทนายใจดี มาร่วม ทำงานนี้ด้วยกัน ทนายจิรพจน์ ท่านเล่นแบล็คคอฟฟี่ แรงกว่าผมอีกนะ ผลคำสั่งในคดีสิบสองล้านศาลมีความเห็นว่าคดีมีมูลให้รับไว้พิจารณา ในฐานะทนายจำเลย ก็น้อมรับคำวินิจฉัยและ ต่อสู้คดีตามข้อเท็จจริงต่อไป โปรดติดตาม การดำเนินคดีในคดีนี้ว่าที่สุดแล้วศาลจะมีคำพิพากษาอย่างไร เสร็จภารกิจแบบ ไม่ประทับใจเท่าไหร่ เดินทางกลับกรุงเทพวิวข้างถนนสวยแต่ฝุ่น พี เอ็ม น่าจะเยอะ ภาพเลยไม่ชัด เดินทางกลับกันครับ ดูวิวไปเรื่อยๆนะครับ แวะข้างทางในการ ทำธุระส่วนตัว ทางเข้ากรุงเทพ สภาพก็มีรถพอสมควรครับ กลับถึงกรุงเทพด้วยความปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ ส่งทนายใจดีเข้าที่พักผมแยกย้ายกลับบ้าน รอติดตามกันต่อไปครับว่าคดีนี้จะเป็นมหากาพย์หรือ